เอาดีครับท่านอัปเดตให้ดูนะครับผมก็ คันนี้ก็ยังอยู่เช่นเคยครับผมก็ขายราคาเพียง 75,000แล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมจอดคันนี้โอ้โหจอดนานมากอะหลายอาทิตย์ แล้วก็พ่อผมเองนะครับผมมันจะงง เอามาขับอีกทีเนี่ยสตาร์ทเครื่องดีเนี่ยเกียร์ดีช่วงล่างเงียบแอร์เย็น คือไม่รถพร้อมใช้งานแล้วภาษี69เดือนมิถุนาอีกประมาณอีก4เดือนภาษีก็ไม่ขาดเอกสารครบพร้อมโอน นะครับผมก็ผมขาย 75,000 เลยแล้วกันตอนแรกลงไป 73,000 แล้วเพราะขี้เกียจจะ ให้มันอยู่แต่ก็โทรมาต่อกันเลอะเทอะไปหมดก็อ่ะราคาเนี้ยผมเพราะวันนี้คันนี้รถเป็นรถพร้อมใช้ ตำหนิอย่างเดียวนะครับผมสีไม่สวยผมบอกแค่นี้เลยแต่เรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เนี่ยคือดีมากนะครับผม เราถ่ายรูปแป๊บๆโอเคนะผมมาดูด้านหน้ากันนะครับผม ด้านหน้าก็เนี่ยเป็นอีซูซุเป็นแวนดากอนแล้วนะ แวนดากอนก็เป็นตัวขับ4ด้วยนะครับผม ก็คุณจะขับ2มันก็เหมือนรถขับ2แหละนะคุณจะขับ4ก็แค่เลื่อนมัน แล้วก็มี diff lock ข้างหน้าให้ด้วยเรียบร้อยนี่ผมไม่ได้ทำความสะอาดเลยเนี่ย ก็จะมีสีที่มันผุบางจุดแต่ว่าไม่มีชนหนักโครงสร้างเสียไม่มีเนี่ย สีแตกๆเนี่ยมีเนี่ยผมเอาไอ้สกอตเทปแปะไว้กลัวน้ำเข้า ครับผมแล้วก็เนี่ยคุณดูนะผมจะเปิดปิดประตูเนี่ยประตูมันปิดง่ายๆคือ body สวยแต่สีไม่สวยไม่งงนะครับ body สวยแต่สีไม่สวย แต่ถามว่าดูไกลๆแม่งก็สวย อ่ะนี่ครับผม โอเคผมขายราคานี้แหละ 75,000ผมมั่นใจว่ารถมันใช้งานดี ครับผมก่อนหน้านี้หลายคันขายราคาสูงกว่านี้เยอะแต่ว่า ก็ ขับ2ด้วยแต่คันนี้ขับ4นะทุกท่าน แล้วเดี๋ยวให้ดูภายในอย่างสวยเลยนะครับผม นี่ด้านข้างก็สีสันเนี่ยก็มีซีดบ้างมีอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะตามอายุรถมันแล้วก็ความเดิม แล้วราคานี้คุณได้อะไรคุณได้ล้อญี่ปุ่นแม็กญี่ปุ่นแท้ สวยๆนะผม เอาบัตรโซขัดก็เงาแล้วไอ้แม็กแบบนี้นะผม แม็กอย่างดีนะ นี่ Adventure ไทยลุงนะผมเนี่ยสีมีไม่สวยบ้างบางจุดอย่างนี้นะทุกท่านเนี่ยที่ผมแปะติ๊กเกอร์ไว้เนี่ยอะไรเงี้ยโอเคมันก็มีไม่สวยบ้างแต่ว่าใช้ทรงแท็กซี่สวยนะคันนี้ถ่ายให้ดูเลยกลัวจะไม่เชื่อดูเนี่ยพลาสติกซุ้มล้อยังอยู่เลยอ่ะดูดิ ดูดิ อ่ะดูใต้รถครับอ่ะดูกันเอาเองเลย เห็นกันไหมเนี่ย ครับผมเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนนะครับผม มาเดี๋ยวไปดูภายในกันก่อน ภายใน อันนี้ผมเท้าเปียกขึ้นมาไม่มีมันเป็นแค่กระดาษนะผม นี่ภายในนะครับผมให้ดู กระจกไฟฟ้าใช้ได้แค่คู่หน้านะครับผม ก็ไปทำต่อเอาฟิล์มยังดีอยู่ฟิล์มยังสวยเลย นี่ เลขไมล์ไม่ขึ้นมานานแล้วผมเจ้าของบอกไม่นานแต่ผมไม่รู้นะผมก็บอกว่าเลขไมล์ไม่ขึ้นเลยมันค้างอยู่ที่120,000แต่รถคันนี้เครื่องยังดีอยู่นะครับผม นี่สภาพข้างบนเอาจออะไรออกไปเราไม่รู้นะครับผม นี่ภายในสวยงามเบาะคู่หน้าทำหนังมาใหม่ไม่ขาดนะผมเซ็นทรัลล็อกใช้ได้ข้อดีนะเซ็นทรัลล็อกใช้ได้นี่ ดีมากไม่ลำบากนะผมถ้าใช้ไม่ได้แม่งลำบาก เนี่ยมีผุเห็นปะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย ซึ่งไอ้รถรุ่นนี้มันเป็นแทบจะทุกคันนะทุกท่านก็ นี่ภายในเบาะหลัง สวยงามแอร์หลังติดใช้งานได้ครบ ผมเอนเบาะหลังให้มันเท่ากัน นี่เอนได้หมดนะครับผม นี่เอนใช้งานได้หมดนะครับผมที่พักแขน ไม่ขาดด้วยเนียนๆเบาะหลังก็สวยเนียนช่องแอร์หลังนี่รถครอบครัวยุคก่อน แอร์เย็นครับคันนี้รับประกัน ขับเคลื่อน4ล้อแท้นะครับผมนี่ ช่องแอร์สภาพสวยทุกอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานได้หมดกระจกคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้คู่หลัง ใช้ไม่ได้นะผมก็ไปทำมันต่อเอาเองนะราคานี้ สภาพหลังคา สีไม่สวยแต่ไม่ผุนะหลังคาสวย นี่สีเนี่ยดูดิเดิมมันเป็นสีแบบนี้ทุกท่านเนี่ย ไปขัดแล้วทำเนี่ยผมว่าก็สวยเนี่ยเดิมเห็นว่าเจ้าของพี่แกเอาสีอะไรไปพ่นทับมันก็เลยกลายเป็นแบบดูดิสองสีแต่ที่จริงอ่ะสีเดิมมันอยู่ข้างหลังมันคือเดิมของมัน นะไม่มีชนหนักครับ เดี๋ยวผมลืมครับทุกท่านผมต้องถ่ายรูปไปด้วย ขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับ เฮ้ยลงอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง โอเค ไปดูห้องเครื่อง เซ็นทรัลล็อกใช้ได้ครับผมประตูปิดอย่างดีไม่มีตก ฝากระโปรงแม่งโคตรหนักแป๊บนึงนะ ความร้อนไม่มีครับคันนี้โอเคนี่เครื่องเดิมๆ 2008 ปั๊มสาย นะครับผมแบตเตอรี่ก็เริ่มเก่าแล้วแต่ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บ ขาหน้าเดิมนะทุกท่านเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปเบาะหลังแป๊บนึงครับ อุ้ย นั่นมัน โอเค ก็ให้ดูครับทุกท่านประตูปิดอย่างนิ่งนิ่ม ดูดิเอาไม่แน่นนะเบาไปต้องปิดแรงกว่านี้นิดนึง เนี่ยฟังเสียงนี่เห็นปะ ปิดแน่นๆเลย ดูประตูหน้านะคุณดูนะ ดูนะทุกท่าน เห็นปะ ประตูแม่งกรึบกรึบเลยอ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู โอเค นี่ทุกท่านยืนข้างนอกนะบิดสตาร์ท เห็นไหมบิด สตาร์ททีเดียวติด ไฟโชว์ไม่มีครับผมความร้อนไม่มีปัญหา วิ่งเปิดแอร์มาด้วยนะ นี่เสียงเครื่อง direct ก็อย่างเงี้ยแหละครับทุกท่าน ผมจะดึงให้ดูแต่จริงก็แทบไม่มีผล เนี่ยมันมีควันลอยมาอย่างเงี้ยคือปกติของเครื่อง direct นะผมจะบอกให้ บางคนไม่มีควันคือแม่งไปต่อไอตัววัดให้ยาวขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณดึงแล้วน้ำมันพุ่งเข้าหน้าอันนั้นไม่ปกติแต่แบบนี้ปกตินะครับผมบางทีเดี๋ยวไปเจอกูรู ทั้งกูรูทั้งกูเลื้อนเลยมั่วหมดนะทุกท่าน ไม่ได้ใช้งานจริงโอเครถคันนี้วิ่งผมวิ่งมาจาก อยุธยานะครั้งล่าสุดอะวิ่งมาเป็นโอ้โห100 120ชิวๆอะนะครับผมก็มี diff lock ให้ด้วยโอเคใครสนใจโทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้นะครับผมดับก่อนเสียงมันดัง ไฟหน้าติดครบหมดนะครับ เครื่องดีหมด มีแค่สีไม่สวยอย่างที่บอกนะ เรารถไปเติมลมหน่อยจอดนานยางอ่อนแล้วเนี่ย คุณดูทรงมันดิแบบเป็นออฟโรดขับสี่เป็นขับสี่แท้ด้วยแล้วก็ เพลาขับหน้าอะไรทุกอย่างอยู่ครบคือใช้งานได้ครบไม่ใช่บอกขับสี่แล้วแม่งถอดเพลาออกไม่ใช่นะครับ มีแค่ล้อไหล่หลังที่มันไม่มีแล้วเจ้าของคง <laughs> ลืมไว้ที่บ้านไม่ให้มาด้วยแล้วก็มี rack ให้ด้วยนะผม rack ใส่ของก็ให้ไปด้วยไม่ได้ถอดนะผมเอาไปเลยครับแถมให้ ก็ใครสนใจโทรเบอร์ที่ผมลงไว้ได้ขอบคุณมากสวัสดีครับ